สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงโปรเจกต์อาวุธลับของนาซีกันนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยยังมีโครงการอะไรแปลกๆ โครงการอะไรลับๆอีกมากมายเลย ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับโปรเจกต์ Sonnegewehr นั่นเองนะครับผมหรือว่า Sun Gun นะครับ Sonne เนี่ยคือพระอาทิตย์ถูกไหม Gewehr เนี่ยคือปืนนะครับผมในภาษาเยอรมันรวมกันก็คือปืนแห่งพระอาทิตย์นั่นเอง โอ้โห มันจะยิงไฟออกมาอย่างนั้นเหรอ ยิงเลเซอร์ออกมาอย่างนั้นเหรอ บอกไว้เลยว่าโปรเจกต์นี้นะครับผมมันเป็นโปรเจกต์ที่ล้ำยุคมากๆเลย แต่เสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสสร้างออกมานะครับ มันคือโปรเจกต์ที่นาซีเนี่ยนะครับผมจะสร้างอาวุธที่ติดอยู่กับดาวเทียมครับ โดยอาวุธนี้นะครับผมจริงๆก็ไม่ใช่ปืนอะไรหรอกนะ แต่มันคือกระจกนั่นเองครับ และจะใช้กระจกนี้นะครับผมในการที่จะสะท้อนแสงดวงอาทิตย์นะครับผมที่เป็นแสงที่เข้มข้นมากๆเนี่ยและยิงลงมาที่โลกนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าใช้หลักการของกระจกในการเบี่ยงเบนแสงลงมานะครับผมแล้วก็ทำให้เกิดลำแสงความร้อนขนาดใหญ่นั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ยิงมาจากฟ้า แบบอยู่ดีๆมีลำแสงปุ้งลงมาราวกับในหนังเลยนะครับโครงการนี้นั้นถูกคิดค้นขึ้นจริงๆ แล้วเราเริ่มมาเจาะรายละเอียดของมันเพิ่มเติมกันเลยดีกว่า Sonnegewehr นะครับผมได้ถูกคิดขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยการที่จะติดไปในดาวเทียมถูกไหมกระจกเนี่ยก็มีหลายชิ้นมากๆเลยนะครับผมหลายส่วนก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไป แต่ไอเดียการทำงานของมันเนี่ยนะครับผมก็เหมือนเราใช้แว่นขยายเนี่ยแล้วก็ให้มันโดนแสงอาทิตย์ถูกไหมแล้วก็โฟกัสแสงเนี่ยนะครับผมไปที่กระดาษที่เราเคยทำตอนเด็กๆอ่ะแล้วกระดาษเนี่ยก็จะติดไฟลุกไหม้ขึ้นมาได้เลย คือไอเดียเนี่ยมัน basic มากๆเลยนะครับแค่มันอยู่ในสเกลที่ใหญ่มากๆ เป้าหมายของพวกเขาเนี่ยนะครับคือการส่งดาวเทียมขึ้นไปให้อยู่เหนือระดับโลกเนี่ยนะครับผมโคจรรอบโลกด้วยความสูงอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ไมล์นะครับและด้วยความใหญ่ของดาวเทียมมันใหญ่มากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องมีผู้คนไปทำงานบนนั้นเยอะถูกไหมครับทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งทหารอะไรก็ว่ากันไป พวกเขาเองเนี่ยมีแผนที่จะสร้างออกซิเจนให้อยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับแบบว่าให้ดาวเทียมเนี่ยยังคงอยู่ได้เป็นเวลานานโดยที่ไม่ต้องเติมออกซิเจนเลยด้วยซ้ำแผนการสร้างออกซิเจนเนี่ยมาจากการที่ว่าพวกเขาเนี่ยนะครับผมต้องการจะสร้างสวน แล้วก็ให้พวกผักผลไม้เนี่ยนะครับมันก็ปล่อยออกซิเจนออกมาด้วยทำให้มีอากาศหายใจนั่นเองโดยผลไม้หลักที่เอามาใช้เนี่ยนะครับผมคาดว่าจะเป็นฟักทองครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้สร้างจริงขึ้นมา จากนั้นเองนะครับในส่วนของสิ่งที่ทำให้คนอยู่รอดเนี่ยมีไปแล้ว แต่สิ่งที่จะทำให้ดาวเทียมอยู่รอดเนี่ยก็ต้องมีพลังงานด้วยเหมือนกันถูกไหมแต่พลังงานเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของ Sonnegewehr เลยนะครับผมเพราะอะไรครับเพราะว่ามันดูดซับพลังงานจากดวงอาทิตย์ตลอดเวลาอยู่แล้วยังไงนะครับเท่ากับว่ามันสามารถ generate พลังงานไฟฟ้าใช้เองได้ตลอดทั้งปีโดยที่ไม่ต้องมานั่งแบบเฮ้ยขนส่งพลังอะไรขึ้นมาเลยใช้พลังจากดวงอาทิตย์นั่นแหละง่ายที่สุด เรียกได้ว่าถ้าสร้างได้สำเร็จจริงๆนะครับผมอาจจะมีผู้คนอีกหลายล้านคนต้องตายด้วยลำแสงแห่งความร้อนนี้เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมคนที่คิดไอเดียนี้ขึ้นมาเนี่ยคือ นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันที่มีชื่อว่าเฮอร์มานโอเบิร์ตนะครับตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการจะสร้างอาวุธมหาปลัยขึ้นมาหรอกแต่เจ้าสิ่งนี้เองเนี่ยนะครับผมมันยังสามารถใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายในด้านอื่นๆที่ไม่ใช่การสงครามด้วยยังไงล่ะไม่ว่าจะเป็นช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับที่ที่หนาวมากๆทำให้เกิดการเพาะปลูกพืชผลได้อะไรแบบนี้คือเรียกได้ว่ามันยังมีประโยชน์อีกร้อยแปดพันอย่างเลยมากกว่าการเอามาฆ่ากันเองแล้วก็เขาเนี่ยไม่ได้ถูกบังคับให้คิดไอเดียนี้ขึ้นมาด้วยนะครับไอเดียนี้เองเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นปืนแต่เขาคิดไอเดียเนี้ยเพื่อจะช่วยโลกมาตั้งแต่ก่อนที่นาซีอ่ะจะได้คุมอำนาจซะอีกนะจากข้อมูลที่ได้ถูกเปิดเผยมาจากการที่ว่าพวกฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยนะครับหลังจากชนะสงครามเนี่ยก็ไปเข้าถึงข้อมูลลับแล้วก็เอาข้อมูลลับมาเปิดเผยค้นพบว่าจริงๆแล้วไอเดียนี้เนี่ยถูกคิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับผมที่ถูกคิดขึ้นมาโดยยอดนักฟิสิกส์แต่เรียกได้ว่าอย่างที่เราได้เห็นกันแหละสิ่งที่มันถูกสร้างมาเพื่อประโยชน์มากมายเนี่ยมักจะถูกมนุษย์อ่ะเอามาใช้เป็นอาวุธมหาปลัยห้ำหั่นกันเองเสมอเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่คนใช้นะไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์จริงๆเลยอ่ะอุปกรณ์หลายๆอย่างเนี่ยถูกเอาไปสร้างประโยชน์ได้มากมายแต่เรากลับเอามาใช้มันเพื่อทำลายกันเองเนาะอันนี้ก็ฝากไว้ให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมคิดด้วยเพราะว่าเรียกได้ว่าประวัติศาสตร์ตรงนี้มันก็ซ้ำรอยกันมาไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วถูกป่ะการที่เราสร้างสิ่งดีๆขึ้นมาเนี่ยกลับถูกเอามาใช้ในทางแย่ๆครับจึงนั้นเองนะครับผมเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยก็คือราคาในการสร้างไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยตอนนั้นน่ะ Sonnegewehr จะมีราคาประมาณสามล้านมาร์กนะซึ่งมาร์กก็คือเงินของเยอรมันในตอนนั้นณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเทียบกับค่าเงินปัจจุบันนะก็คงอยู่แบบหลักแบบพันล้านดอลลาร์เลยหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็มากกว่า สามหมื่น ล้านบาทในการจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้แล้วก็ในยุคนั้นเองเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีเทคโนโลยีมากพอด้วยซ้ำไปนะที่จะสร้างขึ้นมาได้นะครับผมจรวด วี ทู เองเนี่ยก็เป็นจรวดอันแรกที่สามารถไปในอวกาศได้ถูกไหมเป็น first man-made object ที่ไปแบบใน space ได้แต่ก็เรียกได้ว่ามันก็ยังห่างไกลจากความเป็นจริงที่จะสร้างดาวเทียมที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองและมีกระจกขนาดใหญ่ที่คอยโฟกัสแสงอาทิตย์มาแล้วก็ใช้มาในจุดประสงค์ต่างๆบนโลกไม่ว่าจะเป็นตัดน้ำแข็งหรือว่าเอามาสู้กับศัตรูหรืออะไรก็ตามแต่แต่ถ้ามองในความเป็นจริงเนี่ยโอกาสที่เจ้า Sonnegewehr เนี่ยนะครับผมจะถูกสร้างขึ้นมาได้เนี่ยมีแค่โอกาสเดียวเท่านั้นนะครับก็คือนาซีเนี่ยต้องชนะสงครามโลกครั้งที่สองแล้วกลายเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนั้นได้เนี่ยการทดลองอะไรต่างๆก็จะมีมาอีกมากมายเลยนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าเงินก็จะไม่ใช่ปัญหาของนาซีอีกต่อไปครับอยากสร้างอะไรก็สร้างเลยผมคิดว่าถ้าอยู่ในโลกที่นาซีชนะสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยป่านนี้อาจจะมี Sonnegewehr เนี่ยนะครับผมลอยอยู่บนหัวของเราเนี่ยแล้วก็เรียกได้ว่าถ้าใครขัดขืนนาซีก็จะมีลำแสงแห่งแสงอาทิตย์บึ้มลงมาใส่หน้าเราแบบเต็มๆเลยนะครับผมแบบว่าทันสวรรค์แบบในการ์ตูนเลยอะไรแบบนั้นน่ะแบบเจอแบบพลัง God Enel จู่ๆมีแสงปุ้งลงมาอะไรแบบนี้เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเล่ากับในการ์ตูนเลยนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดนาซีชนะสงครามได้ เราอาจจะได้เห็นมันจริงๆก็ได้นะครับผมอาจจะต้องไปท่อง multiverse ดูว่าแบบเฮ้ยใน multiverse นี้นาซีชนะสงครามนะมีแบบโอ้โหดาวเทียมยักษ์ลอยอยู่เหนือหัวเราอะไรแบบนี้นะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับไอเดียนี้นะครับ Sonnegewehr ปืนแห่งแสงอาทิตย์ Sun Gun ของนาซีนั่นเองครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้กระผมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ